สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มีชุดใหม่เข้ามาครับทุกคน และก็วันนี้ผมก็จะมาสุ่มครับ ไปสุ่มกันครับไป โอเค รอแป๊บนึงนะเน็ตช้า นี่มีตัวละครใหม่เข้ามาด้วยครับ โคตรแท้เลยอ่ะ นี่เลย มันความสามารถของมันคืออะไร นี่ชุดใหม่ใน Lucky Royale ก็เข้ามาแล้วนะครับ Diamond Royale ครับ เรียก Diamond Royale เออ ก็เรียกง่ายๆแหละ เอ่อ Gold Royale ทีนี้ผมจะเข้าไป Gold Royale นะครับทุกคน ว่ามันจะมีชุดอะไรเข้ามานี่ไง ชุดใหม่ ก็เท่อยู่นะ เป็นนักขุดเหมืองครับทุกคน มา เราจะมาเริ่มสุ่มกันเลย กดไปหนึ่งใบก่อนนะครับ กดไป ช่วยรอแป๊บหนึ่งนะครับ เน็ตช้าครับทุกคน มาครับ เราก็จะมาสุ่มสิบใบกันเลยนะครับทุกคน มา ลองสุ่มสิบใบดูว่ามันจะได้ไหมครับ โอเคมา ว่าไง ได้อะไร ชุด ชุดแคลรี่ โอ้ โอ้แหลกๆแบบนี้ ว่าไงครับ ว่าไง ได้
Oh! Oh my god! Oh!
User disconnected from your
เฮ้ยแม่มึงตายเหรอไอ้สัตว์ No, get the camera! Hey! Money! Money! Oh my god!
โอเค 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 ได้แล้วครับ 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 ช่วยมวยครับ ช่วยมวย โอเค เราจะออกแล้วไปที่การแต่งตัว แล้วก็เข้าไปที่ เอ้ย กดผิด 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 นี่ไง โอ้ ที่ว่ะที่ ยึดขี้ ที่เฉย นี่กางเกงก็ ดูเหมือน อะไรวะ นักขุดเหมืองอยู่นะ แต่มันต้องเป็นชุดดำๆมันก็เท่อยู่นะ ดูชุดครับทุกคน งอ ดูหมวกด้วยมันจะดำๆ คล้ายๆ มีเอฟเฟกต์ด้วย รองเท้าก็ อืม เปิดไปเลย ใส่เลยครับ นี่ กดใส่ไปเลย อืม ใส่อะไรดีนะ หน้ากากอันนี้ หรือแว่นตาดี หรือใส่ ว่าใส่อันนี้แหละ ที่สุดแล้ว ช่องอันนี้ใส่อะไรดี ใช้นี่แหละ กดออก นี่ครับ โอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ งั้นก็ บ๊ายบายครับ ทุกคน เจอกันคลิปหน้าแล้วผมก็จะมาเล่นในชุดนี้เลยนะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย